เอานี่นี่ศัตรูไม่ธรรมดา ยิงไว้ก่อนหุ้ย mortar อย่างแรง ติดตรงนี้ละกัน ไปเลย ปืนกลประจันบาน อย่าปลดอาวุธมัน เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Super Tank Rumble Origin เวอร์ชั่นใหม่ของการประกอบรถถังต่อสู้ นั่นเองครับผมกลับมาให้หายคิดถึงกันอีกแล้วนะสำหรับเกมประกอบรถถังใช้ต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่น ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในเวอร์ชั่นนี้จะมีการปรับปรุงหรือว่ามีอะไรที่แตกต่างจากที่เราเคยเล่นไปบ้าง ตอนนี้เราก็เล่นมาจนเลเวลสี่แล้วก็ประกอบรถถังขึ้นมาอยู่สองคัน นี่คันแรกก็จะเป็นเจ้ารถถังคันนี้ที่ติดตั้ง mortar ปืนครกเข้าไปสามอัน แล้วก็อีกเวอร์ชั่นหนึ่ง นี่รถถังปืนกลหัวโต โอ้โห ตัวนี้นี่เก่งสุดๆไปเลยนะ เดี๋ยวเราจะทำการเล่นรถถังพวกนี้ให้ดู ไป มาละจ้า คู่ต่อสู้ของเราโหดขนาดไหน นี่ปืนครกเหมือนกัน โอ้ย นี่ปืนของเราสายยิงกระเด้ง มาปลดล็อกมันทุกอย่าง อือหือเอามันให้ตายเลยเพื่อนเออนั่นแหละ จงเละไปซะโอ้โหปืนมันยิงย้อยขึ้นมา เออ complete ครับผม สุดยอด level up อุ้ย มีปืนไฟ ปลดล็อกกล่องกระสุนระเบิดด้วยเพื่อน นี่ปากยิ้ม แล้วก็บล็อกเล็กๆ บวกอีกเจ็ด point เดี๋ยวเราก็ไปดูรถอีกเวอร์ชั่นหนึ่งของเรา มาพาไปดูเลยเพื่อน อุ้ย คู่ต่อสู้คราวนี้ เฮ้ย เป็นรถถังที่โคตรเท่ครับผม มา แต่งมาอย่างสวย แต่ก็นี่จะบอกว่าเรามีแบบว่าหัวเกราะที่สามารถ นี่นำมาปกป้องด้านหน้าได้ครับผม เอาละยิงเข้าไป ปุ้ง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  โอ้โอ้โห ปืนกลสามระดับ อืม ถังไปให้หมดเอ้ยโอ้โหต้องถอยก่อนเอ้ยเอ้ยโอ้โห เรียบร้อย ยอดเยี่ยมเหมือนกันนะคันนี้ เดี๋ยวเราไปปรับปรุงแม่เวอร์ชั่นแรกกันก่อน ติดตั้งล้อเข้าไปได้เพิ่มเติม ติดเข้าไปที่ด้านหน้า เพิ่มน้ำหนักด้านหน้ากันหน่อย ตามด้วยอาวุธได้อีกชิ้นหนึ่ง เอาเป็นนี่ดีกว่า ที่เสียบอยู่ด้านหน้าแบบนี้ ต่อไปก็ถังเชื้อเพลิง ซื้อไปก่อนห้าร้อย เอาละเชื้อเพลิงจะได้วิ่งได้มากขึ้นนะผม อ่า เท่ขึ้นเยอะ ต่อไป special อุ้ยระเบิดนี่เอง สองพัน เลยเหรอเพื่อน เฮ้ย เอาละระเบิดออกมา ติดด้านหน้าครับผม ลุยเลยเพื่อน คู่ต่อสู้ มาจะเป็นยังไงเอ่ย โอ้โหเริ่มมาโดนระเบิดไปก่อน ระเบิดนี่ไม่ควรอยู่แนวหน้าใช่ไหม หรือว่า โอ้โหอาวุธนี้ เราควรจะติดเป็น mortar เพิ่มเติม อืมน่าจะเป็นแบบนั้นนะ ไม่ควรจะเอาแบบอาวุธระยะประชิดมาอยู่ด้านหน้าเฮ้ยล่วง อุ้ยรีบยิงมันโอ้ยเกือบแพ้ครับผมอัปเกรดเวอร์ชั่นปรับปรุงกันนิดหนึ่งระเบิดนี่เราควรจะอืมก็ควรติดตั้งแหละนะแต่อันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนฟรึบนี่เกราะที่หนาขึ้นส่วนระเบิดติดตรงนี้ละกันเพื่อศัตรูมาเข้าใกล้อาวุธปืนครกเพิ่มมาอีกหนึ่งกระบอกคราวนี้ยิง mortar โอ้โห อืมพี่คิดว่าโอ้โห mortar นี่ควรจะติดสูงๆนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะเสริมนี่ตรงนี้เข้าไปฟรึบเพื่อเอา mortar ไปติดด้านบนไปเลยเพื่อนคราวนี้นี่ยิง โอ้โห mortar ยิงสูงๆครับผม มาดิมาดิ เออใช้ได้เดี๋ยวเราดูโฆษณาเปิดกล่องด้านล่างที่เยอะๆกันก่อนนะมาอื้อหือเดี๋ยวเราก็มาอัปเกรดชิ้นส่วนนี่ที่เราใช้งานกันอยู่ปรับอันนี้ด้วยชิ้นเล็กๆปั๊บ ปั๊บ อ่าต่อไปก็ล้อครับผมเพิ่มความทนทานอาวุธก็ต้องนี่ mortar ยิงแรงขึ้นโอ้โหรัศมีกว้างขึ้นนะผมปืนใหญ่อันนี้ก็ นี่รูปร่างเปลี่ยนไปนิดหนึ่งมาลุยต่อเลยละกันนี่มาเลยเพื่อนคราวนี้นี่ศัตรูไม่ธรรมดายิงไว้ก่อน อุ้ย mortar อย่างแรง อัปเกรดมา ปืนครกประจันบานนะผม เออเอาดิเอาดี รีบปลดอาวุธของมันอืมแตกกระจุย โอ้ยปืนนี้โหดสุดๆเดี๋ยวเราก็มาปรับปรุงอ่าสายปืนกลกันบ้างติดตั้งล้อเข้าไปได้อีกหนึ่งเอาล้อเล็กอันนี้ออกนี่เปลี่ยนเป็นล้อใหญ่ครับผมสำหรับล้อตรงกลางปึ๊บเป็นรากฐานที่ดีต่อไปอาวุธปลดล็อกเลื่อยกับปืนไฟก่อนละกันโอ้โหสองแต้มกับสามแต้มครับผมครั้งนี้เดี๋ยวเราใช้เป็นพวกปืนกลอะไรแบบนี้ไปก่อนนะติดตรงนี้ละกันถังน้ำมันเชื้อเพลิงไว้ที่บริเวณตรงนี้ระเบิดอ่าไว้ด้านหน้าเนี่ยแหละอ่าคราวนี้เป็นเวอร์ชั่นที่โหดแน่นอนนะผมปับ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 อืมปับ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 เออนี่ปืนเราสามารถสั่งให้เอียงยิงได้ครับผมเฮ้ย เอาดีเอาดี ตายซะอืมถึงจะไม่แรงแต่ว่ายิงถี่แบบสุดๆจะว่าไปมันก็แรงอยู่นะคราวนี้ท่าทางจะไม่ยากครับผม อ่าเน้นต่อจากระยะไกลปลดอาวุธเป่าๆโอ้โหอาวุธมันร่วง นี่ ง่ายเกินนี่ level up ครับผมโอ้โหได้ ชิ้นส่วนยาว อุ้ยล้อใหม่ล้อตีนตะขาบ มีความมั่นคงสูงแน่นอน อืม แล้วก็เกราะสี่เหลี่ยม บวกอีกห้า point เดี๋ยวเราค่อยไปปรับปรุงเวอร์ชั่นใหม่ ขอลองอีกทีหนึ่ง มาแล้วจ้า โอ้เริ่มจะเจอกับคู่ต่อสู้ตีนตะขาบ อืม อะไรของแกวะเนี่ย โอ้โห ชิ้นส่วนแบบนี้ ยิงแป๊บเดียวก็ตายหมดเออขอโหดๆหน่อยสิ เออ แบบนี้นี่แหละ อืม คู่ต่อสู้ที่แท้จริง ไปเลย ปืนกลประจันบาน อย่าปลดอาวุธมัน นี่เรามีเกราะด้านหน้าอยู่ <laughs> เรียบร้อยไปดิ เรียกได้ว่าปืนของเรานี่อุ้ยยังไงก็โหดนะผมเต่าเข้าไป ยิงไปอีก ปิ้วปิ้วปิ้ว อืม ตายซะ เฮ้ย อีกทีเดียวครับผม เรียบร้อยสำหรับการปกป้องฐานนี่ เราควรจะอืมเอาเป็นเวอร์ชั่นนี้หรือว่าเวอร์ชั่นที่สองปกป้องฐานดีนะวิระเบิดนี่ลงมาปุ๊บระเบิดปั๊บ เอาละเซตเป็นอันที่สองปกป้องฐานของเราก่อนละกัน โอเคนะครับผมก็สำหรับในคลิปนี้น่าจะถูกใจทุกๆคน ใครที่อยากจะให้พี่ลองใช้อาวุธใหม่ พวกเลื่อย หรือปืนอะไรต่างๆนะครับ ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วย ไว้จะลองมาใช้ให้ดูกันนะทุกคน อยากจะได้เป็นรถแบบไหน ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะ เดี๋ยวจะลองใช้จินตนาการสร้างออกมาให้ดู ถ้าชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมคนละนิดคนละหน่อย เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบทำตอนหน้ากันอีกนะสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเฮ้ยมีแบบ <laughs> เฮ้ย skin อะไรแบบนี้ด้วย skin พิเศษเยอะแยะมากมาย